โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาปล่อยปลาไหลนะครับ วันนี้มาปล่อยปลาไหลกันนะครับผม นี่ครับ เราซื้อมา วันนี้เป็นวันพระครับ มาปล่อยปลาไหลครับผม ที่วัดนะครับผม วัดศรีพุ่มโพครับ มาปล่อยปลาไหลครับผม <laughs> อันนี้เข้าไม่ได้นะเนี่ย แต่ว่าเราปล่อยลงนี่ก็ได้นี่ นู่นไง นู่นไงกุฏิ ไปลงฝั่งนี้ก็ได้ ขออนุญาตสถานที่นะครับ วันนี้วันพระครับ เรามาปล่อยปลาไหลกัน ซื้อมาจากตลาดครับผม ซื้อมาตลาดก็เลยทางกลับบ้าน ก็เลยมาแวะวัดครับ เราจะปล่อยลงนี่แหละ ระวังลื่นนะ มาทำบุญกันครับผม เนี่ย ปล่อยลงตรงนี้เลย เนี่ยครับ เป็นบ่อธรรมชาติของวัดนะครับ เอาเฮ้ย เอาแกะรถของ เอาเขาแกะก็ได้ เอาถือ นี่ครับ ปลาไหลครับ ที่เราซื้อมา มันยังไม่ตาย ไปเลย ปุ๊บ ยังไม่ตาย จึ๊ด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  ไป ไปแล้วครับผม ปล่อยไปแล้ว แล้วก็ไปตามธรรมชาติของเขา เนี่ยครับ บรรยากาศที่เรามาปล่อย ที่วัดศรีพุ่มโพนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปของเขาเอง ไปเด้อ โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ เฮ็ดอิหยังก็ให้ลื่นไหล เงินทองไหลมาเทมาเด้อ สาธุ ไป เดี๋ยวมันก็ไป นี่ เดี๋ยวก็ไปอยู่นี่ โอเคครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศ ฝนตกลินลิน นี่ครับ ครับ ฝนตกลินลิน ไปครับ เราปล่อยแล้วเราก็กลับบ้านนะครับ เอาบุญมาฝากทุกๆ คนนะครับ มาปล่อยปลาไหลกัน วันนี้วันพระนะครับผม วันนี้วันพระ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศในวัดนะครับ ในวัดศรีพุ่มโพครับ โอเคครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ